สวัสดีสาธุชนพุทธมามกะ ปล่อยวางลงเสียบ้าง ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกรรม ถ้าเฮาบ่ปล่อยบ่ละบ่วาง ทุกสิ่งอย่างก็หนักอึ้งอยู่ที่นั่นล่ะ หนักอึ้งอยู่ในตนโตของเฮานี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่รู้จักปล่อยจักวางจักละ เฮาจงปล่อยปละละวาง ปลดลงปลงไว้ ถ้ามันหนัก เฮาก็ต้องวางต้องปลงลงไว้ สิ่งที่มันหนัก สิ่งที่มันบ่หนัก เฮาควรที่เอามายึดมาถือ เพราะมันเป็นสิ่งที่มันบ่หนัก แต่จิตใจของร่างกายของเฮา หยังที่วางไว้ ก็วางเถอะ มีหยังที่วางไว้ได้นั่นก็วางออกไป อย่าแบก อย่าแบกหยังอีก อย่าแบกหยังอีกไว้เลยต่อไป แค่สังขารของเฮานี่ก็หนักอึ้งอยู่แล้ว เฮาบ่ควรที่จะแบกออกไปต่อไปอีกละ สังขารของเฮานี่มันเป็นสิ่งที่หนัก หนักเหลือที่สุด หนักอึ้งเต็มประดาอยู่เลย ควรที่ละ ควรที่ละสิปลด วางไว้ซะ พอให้มันได้เบา สิ่งที่เฮาได้ยินได้ถือมานั้น อย่าเอามาถือ ถือไว้มันหนัก หนักใจและก็หนักสมองของเฮา และก็ทำให้เฮาบ่ดีต่อไป เกิดเป็นมีโรคภัยพยาธิอาฆาตในตนโตของเฮาขึ้นมา อาชีพที่บ่ดี เงินเดือนที่บ่ดี อาชีพที่ต้องทำ 24 ชั่วโมงนั้น อาชีพที่บ่มีเงินเดือน อาชีพที่บ่มีเงินเดือน อาชีพที่ต้องทำ 24 ชั่วโมง อาชีพที่ต้องทำ 365 วัน อาชีพที่ต้องรู้รับผิดชอบ สุดที่ต้องอดทน งานหนักงานเบา อาชีพที่ต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน อาชีพที่ต้องพร้อมตลอดเวลา อาชีพที่บ่ได้หวังค่าตอบแทน อาชีพนี้ที่บ่ได้หวังอิหยังตอบแทนใดๆ ทั้งสิ้นนั่นก็คืออาชีพของแม่ของเฮานี่ล่ะ อาชีพของพ่อของเฮานี่ล่ะ บ่ได้หวังหยังตอบแทน ท่านเลี้ยงดูปูกี้เฮามา ท่านบ่ได้หวังหยังตอบแทน ท่านเลี้ยงเรามาแล้วให้เราใหญ่แล้ว ท่านบ่หวังหยัง ที่เอาจากเฮา ท่านหวังอย่างเดียวคือว่า ลูกที่ท่านเลี้ยงมานี่ ขอให้ทำความดีให้แก่ท่าน ให้ท่านได้เห็นว่าลูกเราได้ทำความดี เท่านั้นเราก็ภูมิใจ เราบ่หวังเที่ยวอย่างอื่นมาตอบแทน บ่หยังว่า เอานี่มาตอบแทนมันมาตอบแทนน้ำนม เอาอันนี้มาตอบแทนบุญคุณของแม่ พ่อแม่บ่ต้องการเลี้ยงลูกมาแล้ว อาชีพนี่คืออาชีพแม่ แม่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยแต่ตีนทอฟ้าหอย จนขนาดถึงใหญ่โตมีครอบครัว ท่านบ่คิดหวังสิ่งใดจากเฮา ท่านหวังอย่างเดียวคือ ให้ลูกที่เราเลี้ยงมานั้น ทำความดีให้แก่ท่านได้เห็น ท่านก็ดีใจแล้ว ท่านก็ภูมิใจแล้ว ถึงจะบ่มี ถึงจะยากจะจน ขัดสนจนปัญญาแบบใด ลูกของท่านที่เลี้ยงมานั้น เห็นลูกได้ทำความดีท่านภูมิใจหนักที่สุดเลยภูมิใจมากที่สุดเลย เพราะ ชีวิตของเราความดีของเราของท่าน ท่านฝากไว้กับลูก ทุกคนทุกคนแม่พ่อที่เลี้ยงเรามานั้น หวัง เห็นลูกได้ดีเห็นลูกได้ทำความดีเห็นลูกที่มีความสุข ตราบใดพ่อแม่ ที่เห็นลูกมีน้ำหูน้ำตา หัวใจหัวอกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปวดร้าวเหลือที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นลูกได้รับทุกขเวทนา พ่อแม่อยากรับแทน เห็นลูกตายพ่อแม่อยากตายแทน นี่แหละความรักลูก ความรัก สุดที่หัวใจของพ่อของแม่ รักลูก ที่เกิดจากอุทธรก่อนเลือดของท่าน ท่านหวัง ให้เห็นลูก ได้เห็นลูกว่ามีความสุข ลูกได้ทำความดี พ่อแม่ภูมิใจมากที่สุดเลย ดูแลแต่ตอน ดีมีชีวิต ดูแลที่ตอนดีมีชีวิตอยู่ อย่าอุทิศตอนตาย มันไร้ค่า ทุกคนนั่นเป็นแบบนั้นมาหมดทุกคนนั่นล่ะ ลูกเต้าเหล่าหลานทุกคน ยามพ่อแม่ฮู้คอสั้นอยู่นี่ บ่เห็นผู้ใดเอามาให้อยู่ให้กินให้อยาก ข้าวน้ำกำปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่าง พอฮูคอลอยแล้ว จั่งขนมาให้ตอนกินหยังบ่ได้แล้ว มาบอกว่าให้กินซะพ่อ ให้กินซะแม่ สิกินได้หรือ คนมันล้มลงแล้ว ฮูคอมันนอน ฮูคอมันลอยแล้ว ยามเมื่อฮูคอมันสั่นอยู่นั่น บ่เห็นเอาหยังมาให้กินให้อยาก ส่วนมากเห็นแต่มาถือกายไปเลย นี่ล่ะ ท่านทั้งหลาย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หาให้อยู่ให้กินตอนแม่มีชีวิตอยู่ดีแล้ว ส่งเสริมตอนมีชีวิตดี ส่งเสริมกินตอนมีชีวิตอยู่นี่ประเสริฐที่สุด อย่าจะไปส่งเสริมตอนที่ตายแล้ว ที่ตายแล้วเอาไปให้ผู้ใดกิน กินบ่ได้ดอก เอามาให้พ่อแม่กินซะเด้อ เอาไปค้างไว้หัวตอ หรือว่าค้างไว้นำแผ่นดินแผ่นหญ้า มีแต่มดแต่แมงล่ะมาจ่อหยืบๆ อยู่นั่น บ่เห็นหยัง บ่ได้กินหยังดอก ต้องให้กินตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี่ ตอบแทนข้าท่านอยากให้ท่านได้กินก็ต้องให้กินตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่นี่ ตอนตายแล้วยังเอาไปให้กิน บ่รู้ว่าสิได้กินหรือบ่แล้ว เพราะว่าบ่มีผู้ใดว่าได้กินจักเทื่อเด้อ ทุกคนล่ะ ที่ไปเยี่ยมคนป่วยผู้นั้นน่ะ คนป่วยส่วนมากเว้าให้ฟังว่า เบิ่งดู ตั้งแต่ตอนเฮามีชีวิตอยู่บ่เห็นเอามาให้กินจักอย่างจักแนว อีหยังมันก็ได้ มันย้านแต่ลูกมันบ่ได้กินได้อยาก พอเฮาล้มลงไปนี่ ฮูคอเฮามันลอยแล้ว ขนมาว่าซั่น ขนมา ขนมาให้เฮากิน เฮาก็กินบ่ได้ดอก ลาวว่า มีแต่ลูกมันล่ะกินน่ะ ขนมาก็ได้ นี่ล่ะ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่น หาให้กินให้อยากซะ พ่อแม่ของเฮา ตอนที่มีชีวิตอยู่ ดีกว่าที่ไปให้ตอนตายแล้ว ไปอุทิศให้แต่ตอนตายแล้ว บ่ได้หยังดอก เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้ท่านได้นุ่งได้ชม ต้องเอามาให้ตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่ ให้ท่านได้นุ่งได้ทรง และก็ได้ดูได้แยงว่า โอ้ แม่กูได้นุ่งผ้านุ่งแพร พ่อกูได้นุ่งโส่งนุ่งเสื้อ โก้งามดีเนาะ จะได้อวดได้อ้างชาวบ้านเขา นี่ตายแล้วนั่นเอามาบัดนี้ซื้อมาซั่น จักมันผ้าหยังแต่ผ้าหยัง สิ้นก็มีตั้งแต่สิ้นหมี่สิ้นไหมอย่างดี เอาไปให้แล้ว เพิ่นบ่ได้นุ่งดอก เมียงใดเพิ่นสิไปได้นุ่ง มีแต่เอาไปให้พระ พระก็เอาไป พระก็บ่ได้นุ่งได้ถือดอก บ่แม่นแนวพระที่นุ่งที่ถือ ต้องเอาไปให้พระ ก็ต้องไปถวายประเคนพระ ทอดบังสกุลได้พ่อให้แม่นั่นก็ต้องเอาไป เป็นผ้าที่พระท่านใช้ เป็นผ้าเหลือง ผ้าจีวร ผ้าสบง พระเพิ่นจึงสิได้ใช้ได้สอยให้ จึงสิได้บุญได้กุศลนำ เอาไปแล้วก็เป็นแต่เสื้อหมากกะแล่ง เสื้อคอโปโล กางเกงขากล้วย ขายาว ขาบาน เอาไปให้แล้วพระเพิ่นบ่ได้นุ่งได้ใส่ดอก ไปแล้วก็มีแต่คนอื่นนั่นล่ะเขาสิมาเอาไปนุ่ง จั่งซั้นเฮาก็ต้องสิตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ ก็ต้องตอบแทนตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ ตอนบ่มีชีวิตนั่น อย่าแต่ไปหวง อย่าแต่ไปหวังว่าสิได้ ตอนมีชีวิตอยู่นั่น ให้ท่านหวังว่าได้ส่งเสริมให้พ่อแม่ได้อยู่ดีทำดี นุ่งดีกินดี อย่าแต่ไปให้ตอนตายแล้ว ไปส่งเสริมตอนตายบ่ได้ประโยชน์หยังดอก พ่อแม่บ่ได้กินได้ทาน และบ่ได้เห็นหยังจักแนว เอาไปให้ท่านยังมีชีวิตอยู่นั่น เฮาได้เห็นลาวกิน โอ้ย อีแม่กินแซ่บเนาะ อีแม่กินดีเนาะ กินหลายๆ เด้อแม่เด้อ ตอนลาวฮูคอสั้นอยู่นั่น เอาไปให้ตอนป่วยล้ม นอนหมอนนอนสาดแล้ว บ่ได้กินหยังดอก กินบ่ได้ดอก ท่านทั้งหลาย อย่าไปสาปแช่งผู้ใดให้เขาเป็นบาป อย่าไปสาปแช่งผู้ใดให้เป็นบาปแก่ใจของตัวเอง จงแผ่ความเมตตาให้แก่เขา ถึงเขาใส่ร้ายมา เฮาก็จะไปถือโทษโกรธเคืองเขา จงแผ่เมตตาให้เขา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพื่อนทุกข์ มีเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แผ่เมตตาให้เขา เขาเว้าฮ้ายมาก็โตก็จงเจริญเจริญเด้อหล่าเด้อนางเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย อย่าไปถือโทษโกรธเคืองเขา อย่าไปโต้ตอบเขา เขาด่ามาคำหนึ่ง โต้ตอบไปสองคำสามคำนั่น ทำให้เกิดปัญหาอย่างร้ายแรง และแทนที่มันสิจบลง มันก็บ่จบ เกิดปัญหาอย่างร้ายแรงมาสู่เฮาอีก แล้วก็ทำให้ใจเฮาบ่สบาย ทำให้ใจเฮาร้อนรน ดิ้นรนอีก กลัวเขาจะมาทำลาย กลัวตัวเองจะไปทำลายเขา ดังนั้น ข้าฝากข้อคิดข้อนี้ไว้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้พินิจพิจารณา ตึกตรองไปตามกระบวนการของธรรมะ วันนี้ขอสวัสดี